Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนาราศีรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน การอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนับลัคนาราศีตามแบบไทยนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าเรื่องราวความรัก 16-31 เดือนสิงหาคมนี้ของชาวมังกรนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวมังกรขา ชาวมังกรนะ Hanged Man มาเลย Hanged Man เนี่ย จะต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือต้องใช้ความอดทนในการมีชีวิตคู่นิดนึงนะ มันมีเรื่องที่ทรมานหัวใจให้คุณต้องได้ใช้ความอดทนอยู่กับความรักที่บางทีเนาะ มันเป็นบรรยากาศของการเย็นชา บางท่านเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่านิ่งๆและเย็นชากับความรักแล้วนะคะ บางท่านเนาะก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเข้มแข็งนะคะ มีความแข็งแกร่งกับหัวใจตัวเองมากขึ้น ปิดกั้นหัวใจตัวเองเลยแหละ ไม่ได้รู้สึกว่าอินกับความรัก ไม่ได้รู้สึกว่ารักใคร แล้วก็ไม่ได้มีโมเมนต์ของการที่เรารู้สึกว่าต้องการเรื่องความรักที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หลายท่านเนี่ยกำลังเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาของการสับสนเนาะว่าควรที่จะมีแฟนดีไหมหรือว่าควรที่จะอยู่เป็นโสดสำหรับใครที่เป็นคู่ชีวิตกันนะมันบ่งบอกว่าเราควรที่จะยุติความสัมพันธ์แล้วไปเป็นโสดไปเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะต่างคนต่างอยู่กับตัวเอง อยู่ด้วยการดิ้นรนของตัวเองนะคะซึ่งการมีหรือไม่มีในเวลาปัจจุบันนี้ชาวมังกรก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรนะมันเป็นความเย็นชาเกิดขึ้นในความรักไม่ได้เห็นคุณค่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตนเองได้รับ บางท่านก็มี red flag มาแล้วเนาะหรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เราทรมานใจมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็พร้อมที่จะยุติบทบาทอะไรที่มันต้องเป็นทุกข์ใจละเพราะคุณคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่กับความทรมานหัวใจได้ไม่อยากที่จะคิดเองเออเองไม่อยากที่จะคิดถึงใครที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่อยากที่จะไปรู้สึกกับคนที่ไม่ใช่นะคะแล้วก็นะไม่อยากที่จะมีความหวังอะไรมากนักเกี่ยวกับความรักบางทีมันก็ทำให้คุณเนี่ยเสียหลักเสียศูนย์ไม่สามารถที่จะเต็มที่โฟกัสเรื่องอื่นได้อย่างดีนะคะบางท่านเนี่ยก็อยู่กันมาเป็นครอบครัวเนาะพอมีปัญหากันมันเหมือน ความสัมพันธ์มันมีความอึมครึมเราก็อยู่กันด้วยนะคะภาระหน้าที่จนมันกลายเป็นความอดทนเพื่อที่จะอยู่ให้ไปตลอดรอดฝั่งกลับมาในวันนี้นะคะคุณมองว่าการที่เราเดินออกมานะนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่จริงๆก็ไม่ได้กล้าขนาดนั้นนะคะแต่คุณก็เชื่อว่าคุณก็คิดว่าคุณดีพอที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะคุณมองว่าตนเองก็มีศักยภาพมากพอนะ สามดาบยังมีความเจ็บปวดเรื่องหัวใจเกิดขึ้นนะคะ บางท่านถ้าใครโสดอยู่ก็ยังย้อนคิดกลับไปถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยเจ็บปวดเสียใจมาพอกลับมาคิดซ้ำคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะไม่อยากเอาใครมาเป็นภาระหัวใจไม่อยากอกหักเพราะคุณรู้ว่าความอกหักและความเสียใจมันทรมานมากๆนะมันเจ็บปวดหัวใจมากๆมันเหมือนคนที่เราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราตายทั้งเป็นเลยก็ว่าได้นะคะบางท่านเนี่ยเผชิญกับเรื่องรักสามเศร้ามานะคะหรือว่าเผชิญกับปัญหาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องครอบครัวหรือว่าปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆที่เป็นปัจจัยข้างนอกที่เข้ามารบกวนคู่ชีวิตของคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้าคุณไม่สามารถที่จะรักกับคนที่มีปัญหาได้หรือบางทีเราอาจจะมีปัญหาเองนะคะในชีวิตส่วนตัวคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้าคุณอยากจะโฟกัสแต่ปัญหาตัวเองแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนกับชีวิตคุณมันก็เลยจะเป็นแบบพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวดีกว่านะคะหรืออาจจะบ่งบอกหมายถึงบางทีเราเนี่ย รู้สึกเหมือนโดนทำลายน้ำใจทำลายความรู้สึกมาซ้ำๆๆจนหัวใจมันแหลกสลายไปหมดแล้วนะแล้วคุณเองก็รู้สึกว่ามีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่พยายามจะรักษาบาดแผลหัวใจนี้ด้วยตัวคุณเองซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีกันอยู่หรือว่าการไม่มีกันนะคุณก็มองว่ามันก็จะต้องเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่งแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณใจท้อมากๆนะคะชาวมังกรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนโสดอยู่เนี่ยมันก็บ่งบอกว่าบางทีเนี่ยคุณโสดอยู่คุณก็ปลอดภัยดีอยู่แล้วซึ่งคุณเองก็ไม่อยากที่จะไปดึงใครสักคนที่ไม่ชัดเจนเข้ามาหรือไม่อยากต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องรอคอยความชัดเจนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไอ้ช่วงเวลาของการจีบกันเนี่ยการรอคอยมันจะเสียใจไหมมันจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ต้องผิดหวัง คือคุณนะคะชาวมังกรเนี่ยกลัวการแตกสลายของหัวใจมากๆก็เลยทำให้นะเวลาที่คุณจะรักใครหรือว่าจะให้ใจใครในช่วง8ถึง31สิงหาคมนี้เนี่ย ในโทษทีในช่วง16ถึง31สิงหาคมนี้เนี่ยคุณจะไม่ค่อยคิดเยอะนะแต่คุณไม่ค่อยอยากจะมีใครเข้ามานะ มันพร้อมที่จะปฏิเสธหรือบางท่านมีคนใกล้ตัวมีคนมีคู่มีเจ้าของพวกนี้นะคะเข้ามาจีบคุณซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจคุณทรมานใจซึ่งคุณมองว่าถ้าคบกับคนที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเขามีทางเลือกอื่นเนี่ยซึ่งปลายทางมันก็เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องเสียเวลาและก็ไม่มีเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะไม่มีเขาในวันนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างถ้าต้องรอไปในอนาคตเพราะเหมือนคุณเห็นอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะใครที่เจอความรักที่ไม่ชัดเจนหรือว่ารักกับคนที่เขามีคู่มีเจ้าของเข้ามาจีบมันบ่งบอกว่าเราจะได้ยุติความสัมพันธ์กันนะคะหายจากกันไป ในช่วงเวลานี้นะคะไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยกันเลยตลอดทั้งช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะคะแล้วก็คิงเหรียญเนี่ยหลายท่านก็จะเริ่มอยู่กับสิ่งที่มันมีค่ากับตัวเองเนาะอยู่กับงานอยู่กับเงินนะคะใครที่แบบมีครอบครัวมีภาระที่ต้องดูแลคุณก็รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเอาสัตว์เลี้ยงมาอุปการะนะคะเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวเลี้ยงอะไรไปก็ตามนะแต่มันบ่งบอกว่าเราก็มีสิ่งที่เราต้องดูแลซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณประเมินว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ไป โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องมีคนรักหรือบางท่านนะคะมีลูกติดมีครอบครัวมามันก็บ่งบอกว่าเราจะโฟกัสครอบครัวโฟกัสลูกที่ เราต้องรับผิดชอบนะคะที่ก็คือจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของคุณอะที่มันไม่สามารถหลุดพ้นได้อย่างคู่ชีวิตคนรักเนี่ยคือมันหลุดพ้นได้คือคุณก็จะ ไม่ได้ไปสนใจอะไรแบบว่าทุ่มเทหัวใจที่จะคิดเรื่องนั้นน่ะนะคะ มีพลังงานของความเป็น The Emperor The Emperor จริงๆมีอีโก้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้นะคะหรือโสดแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเรามีเสน่ห์แบบไม่ต้องอยากผูกมัดอะไรกับใครทั้งนั้นเพราะว่า ก็อยากเป็นคนคุมเกมอยากเป็นนักล่าอยากรู้สึกว่าได้คุยกับใครไปที่มันแตกต่างคุยไปเรื่อยๆคุยแบบไม่ต้องการผูกมัด เพราะเวลาจะคุยแบบผูกมัดก็รู้สึกว่าไม่อยากจะต้องเสียใจอ่ะไม่อยากมีโมเมนต์ของการเป็นคนอกหักเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะมีพลังงานของอะไรมาบ้างล่ะ มีพลังงานของการที่คุณนะคะพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกจากความกดดันออกจากความมืดมนนะพยายามปลดปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้ค่อยๆหลุดพ้นออกจากความทรมานหัวใจหรืออะไรที่มันไม่ใช่นะคะแล้วก็จะพยายามเอาตัวเองออกมาจากความยากลำบากนะบางท่านเนี่ยตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นฝันร้ายนะทะเลาะกันบงการชีวิตกันหรือว่ามัน toxic อะค่ะมันบั่นทอนมันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขมันอยู่แล้วมันก็ไม่ถ้าเหมือนคุณรู้ว่าถ้ามันไม่มีกันเนี่ยมันน่าจะดีกว่าก็เลยอาจจะได้พยายาม move ตัวเองออกมาจากจุดที่มันทรมานหัวใจนั้นนะคะมีพลังงานของการที่คุณก็จะเชื่อในเรื่องของ เชื่อในเรื่องของจักรวาลเชื่อในเรื่องของโชคชะตาเชื่อในเรื่องของบุญบารมีวาสนาของตัวเองมากขึ้นว่าชีวิตเราก็คงจะมีบุญมีวาสนามีการที่ จะต้องได้พบสิ่งดีๆยังเชื่อว่าตัวเองจะได้ พบเรื่องราวดีๆอยู่นะยังเชื่อในความโชคดีของตัวเองอยู่ว่าตัวเองจะได้รับเรื่องราวดีๆใดบ้างนะคะก็ ยังปรารถนาสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอเนาะ มีพลังงานของ ความเป็นเจ็ดไม้เท้ามานะคะ พลังงานความเป็นเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่าตอนเนี้ยเราจะเริ่มมีสมาธิมีสติแล้วก็เริ่มกลับมา reset ตัวเอง ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องสำคัญเนาะเรื่องต้องรับผิดชอบเรื่องหน้าที่การงานหนี้สินภาระครอบครัวหรือใครผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเราก็จะโฟกัสอะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นนะคะเต็มที่มากขึ้นจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักเนาะเจอฟูนี่คือการเป็นอิสระการปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทรมานตรงนั้นเนาะหรือเนี่ยคะมันบ่งบอกว่าใครที่โสดอยู่เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณยังมีหลายอย่างต้องทำยังมีหลายเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญกว่าการที่จะมีความรักนะแล้วก็ตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังรักอิสระอยู่ นะคะบางทีเนี่ยถ้ามีความรักจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าในช่วง 16-31 สิงหาคมเนี่ยมันเหมือนยังไม่ได้สนใจยังไม่ได้จะไปโหยหาความรักนะยังไม่ได้อยากที่จะวิ่งเข้าหาใครขนาดนั้นนะคะใครที่แบบไม่ชัดเจนหรือว่าใครที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคุณก็จะปล่อยวางคุณจะไม่ไปควบคุมใครไม่ควบคุมชีวิตคนอื่นจะกลับมาควบคุมความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ The Sun นะคะจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความหวังมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันทุกๆวัน โดยไม่ปรารถนาอะไรกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะก็จะเน้นเรื่องของ ตามใจตัวเองแหละสรุปแล้วเนี่ยที่ดูมาทั้งหมดทั้งมวลคือตามใจตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสบายใจมากที่สุดอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่สบายใจก็จะปลดปล่อยอะไรที่อยู่แล้วยื้อไปมันไม่ดีก็มีแนวโน้มว่าจะยุติ นะคะหรือว่าถ้ามันไปจากกันไม่ได้จริงๆในวันนี้ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะตัดสินใจแยกกันอยู่หรือว่าไม่คุยกันนะไม่คุยกันเป็นแบบ10กว่าวันอะไรประมาณนี้คือคุยกันแต่เรื่องสำคัญอารมณ์ประมาณนั้นนะคะหรือใครที่คุยกันแล้วแล้วมันอยู่ใน สถานะที่ไม่ชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าเมื่อหากมันไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็ไม่ได้โฟกัสที่จะไปหาคำตอบสำหรับความชัดเจนมันจะทำให้คุณเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองว่าสาเหตุใดที่ไม่ชัดเจนเป็นเพราะคุณหรือว่าเป็นเพราะบรรยากาศหรือว่าเป็นเพราะเขาเมื่อเราแบบตั้งสติแล้วรู้แล้วว่าเขาอาจจะ ไม่รู้สึกอยากชัดเจนในตอนนี้คือคุณก็ไม่ได้ไปกดดันแต่ว่าคุณก็ไม่คาดหวังเช่นกันคุณก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนโฟกัสเป้าหมายใหม่กลับมาโฟกัสตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ถ้าในอนาคตเราพิสูจน์แล้วว่าเราก็ยังเป็นคนดีสำหรับเขาก็แล้วแต่เขาจะพิจารณาแต่ถ้ามันจะต้องไม่ชัดเจนไปไกลกว่านี้คุณให้ limit ไว้แค่เนี่ย 15-16 วันนี้นะคะถ้ามันต้องดูกันไปอีกเป็นเดือนเป็นปีคุณรู้สึกว่าคุณมีค่าพอกับการที่จะปลดล็อกตัวเองออกมาจากจุดที่มันบั่นทอน toxic นี้คุณไม่ต้องการไปอดทนกับอะไรที่เรารู้สึกว่า เราต้องทุ่มเท ถ้าคุณมองว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการรอคอยครั้งนี้ คุณก็พร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณก็เชื่อว่าในช่วงเวลาที่คุณดูแลตัวเอง รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทุ่มเทกับตัวเอง เข้าใจตัวเองก็น่าจะมีอะไรดีๆ ที่จะดึงดูดคนดีๆเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับชาวราศี มังกรนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ หรือใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากดูดวงส่วนตัวจะแอดเอาไว้ให้นะคะแอดไลน์ Hytarott หน้าคลิปวิดีโอนี้มีตัวแอดด้วยนะคะ หรือว่ากดลิงก์เข้ามาได้เลยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะแฟนเพจที่จะอัปเดตนะแฟนเพจ Instagram นะคะแล้วก็ Facebook ที่จะอัปเดตดวงรายวันทุกวัน random ทุกวันคือมีดวงดีๆอัปเดตทุกวันเลยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอ YouTube นี้ด้วยเช่นเดียวกันกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้นะคะให้มาอัปเดตทุกวันเลยนะคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์เองทุกคอมเมนต์เลยวันนี้สวัสดีจ้า